สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินเมืองสุพรรณ พาทุกคนมาชมบ้านทรงไทยประยุกต์หรือว่าทรงปั้นหยานะคะ ขนาด สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ระเบียง ตัวบ้านนะคะกว้าง หก เมตร ยาว เจ็ด เมตร ครึ่งนะคะ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบห้า ตารางเมตร วัสดุจะเป็นไม้เก่านะคะ ทั้งหมด และก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ราวระเบียงและราวบันไดจะเป็นไม้ลายฉลุนะคะ ตัวระเบียงจะกว้างอยู่ที่ สาม เมตร คูณ สาม เมตร หลังนี้ก็จะใช้เสาอยู่ด้วยกันทั้งหมด เก้า ต้น ขนาดหน้าเสานะคะอยู่ที่ หกคูณหก นิ้ว จะเป็นขนาดมาตรฐานที่ทางร้านใช้นะคะ ก็ตอนนี้เริ่มเก็บรายละเอียดนะคะ เตรียมที่จะจัดส่งลูกค้า ก็ติดตั้งไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะพร้อมไปด้วยทั้งระบบไฟนะคะ ระบบน้ำและก็สุขภัณฑ์นะคะ ห้องโถงก็จะกว้างนะคะ ตัวประตูนะคะ กว้างอยู่ที่ สองเมตรแปดสิบ สูง สอง เมตรนะคะ ก็จะเป็นงานที่ผลิตขึ้นใหม่ทั้งหมดนะคะ หลังต่อหลัง ขนาดของห้องนะคะ กว้างอยู่ที่ สาม เมตร ยาว สาม เมตร เจ็ดสิบห้า เซน กรุด้านในนะคะ จะเป็นเส้นตั้งนะคะ ก็หลังนี้นะคะจะติดกระจกสีดำ ซึ่งกระจกนะคะก็สามารถสั่งให้เปลี่ยนให้ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบสีดำนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้นะคะ เห็นได้นะคะว่าติดตั้งระบบไฟแล้ว หน้าต่างนะคะก็จะแถวละสี่บานนะคะ แล้วก็ในบานเดียวกันนะคะ จะเปิดได้สองแบบ เปิดทั้งแบบ บานกระทุ้งนะคะ และก็แบบวีโก้ในบานเดียวกัน ซึ่ง หน้าต่างที่เปิดได้สองแบบแบบนี้นะคะ ทางร้านผลิตเพื่อใช้กับบ้านทรงไทยประยุกต์นะคะ ถ้าเป็นแบบอื่นๆนะคะ ก็จะใช้ เป็นแบบวีโก้นะคะ เพดานก็จะเป็นทรงหลุมนะคะ รูปทรงแปดเหลี่ยมซ้อนสองชั้น ความสูงจากพื้นบ้านนะคะ ถึงเพดานอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบเซน ก็จะมีหลายท่านนะคะ ถามเข้ามาทั้งลูกค้านะคะ แล้วก็ ผู้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เก็บรายละเอียดของงานนะคะ ก็เลยถ่ายให้ชมนะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนบานสไลด์เปิดได้ฝั่งเดียวนะคะ ก็หลังนี้นะคะ ลูกค้า ต่อเสาสูงนะคะ เวลาติดตั้งเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าจะมีหลายท่านนะคะ ถามเข้ามาว่า ต่อเสาสูงนะคะ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจบ้านน็อคดาวน์นะคะ ก็ติดตามไว้นะคะ ก็จะมีให้ติดตามทั้งในเพจนะคะ และก็ใน YouTube หรือต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ บางคลิปก็จะเป็นคลิปที่ บ้านนะคะ ที่ยังอยู่ในขั้นตอนการผลิต บางคลิปก็เป็นบ้านที่ผลิตเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีให้ชมเรื่อยๆนะคะ หรือถ้าไม่ชอบแบบที่ทางร้านนำเสนอนะคะ ก็สั่งผลิตตามแบบที่ ชื่นชอบได้นะคะ หรือถ้าสนใจบ้านนะคะ ต้องการที่จะมาชมที่ร้านนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ก็จะมีให้ชมหลายแบบหลายขนาดเป็นช่วงๆนะคะ บางช่วงก็จะมีบ้านที่ผลิตเสร็จแล้วนะคะ ให้ชม ก็จะผลิตไปขายไปนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็กว้าง หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณ หนึ่งเมตรห้าสิบ นะคะ ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งลูกค้านะคะเป็นคนเลือกลายกระเบื้องนะคะ และก็สีกระเบื้องห้องน้ำเอง ส่วนสุขภัณฑ์นะคะ ยังไม่ได้ติดนะคะ ก็ซื้อมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะติดตั้งสุขภัณฑ์ตอนที่จัดส่ง เอ่อ ที่บ้านลูกค้านะคะ ก็หลังนี้นะคะ พร้อม มีครบนะคะในหลังเดียวนะคะ ทั้งระบบน้ำนะคะ ระบบไฟนะคะ แล้วก็ติดสุขภัณฑ์เรียบร้อย เดี๋ยวตอนเวลาที่จัดส่งลูกค้านะคะ จะถ่ายให้ชมนะคะ เพราะว่าหลังนี้นะคะ ลูกค้าต่อเสาสูงนะคะ เพราะว่าจะมีผู้ชมนะคะ ทั้งผู้ชมนะคะ แล้วก็ลูกค้าหลายท่านนะคะ ถามเข้ามาว่าต่อเสาสูงได้ไหม ต่อได้ปกตินะคะ แต่เพียงแต่ว่า อย่างที่เคยบอกนะคะ เวลาผลิตนะคะ เราจะ ทำความสูงเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาขนส่งนะคะ จะเอาขึ้นรถบรรทุกไม่ได้ ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นบ้านนะคะ หลังนี้นะคะ สองระดับด้วยกัน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งความสูงอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะคะ ก็ความสูงจะต่างระดับกันอยู่ที่ สิบ เซน และก็มีผู้ชมนะคะถามเข้ามานะคะว่าให้ถ่าย รายละเอียดส่วนอื่นให้ชมบ้างนะคะ ให้ชมขนาดหน้าไม้ที่ทางร้านใช้นะคะก็จะชมได้นะคะว่าทางเรานะคะทางร้านไม่มีการต่อไม้นะคะ จะใช้ไม้เส้นเดียว สำหรับผู้ที่สนใจนะคะก็สามารถแวะมาชมงานที่ร้านได้นะคะก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ณช่วงช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงสถานการณ์ที่ ยุ่งยากนิดนึงนะคะก็จะมีลูกค้าหลายท่านนะคะก็ไม่ได้มาชมงานที่ร้านนะคะก็สั่งจองงานกันผ่านไลน์นะคะแล้วก็ทำสัญญากันผ่านไลน์นะคะก็ถึงเวลาก็จัดส่งนะคะ รอรับบ้านตอนที่ผลิตเสร็จนะคะ ก็จะมีการอัปเดตนะคะให้ชมทั้งในเพจนะคะแล้วก็ใน YouTube รอติดตามนะคะว่าคลิปถัดไปนะคะจะมีอะไรให้ชม เห็นได้นะคะว่ากรุด้านนอกนะคะจะเป็นเส้นนอนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญต้องกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ